ตอนนี้พี่มิวคบกับใครอยู่ ตอบต้องตอบจริงๆเหรอเขาว่าใครดีอะพี่ล้อเล่น ทุกคนต้องตอบจริงเหรอแต่ดีมอยู่นะ แต่ดีมอยู่นะก็ ไม่รักษาน้ำใจดีมหน่อยเหรอแล้วก็คำถามยอดฮิตเลย ยอดฮิตเลย เคยคบกับคนตัดปกให้น้องดีมจริงๆเหรอน้องมิวจะตอบว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่องมาลามิ้ว วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะจะเป็น Q&A 2020 EP 1 นะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนของเราเองเนี่ยคนนี้กับคนนี้สองคน ก็คือไม่มีใครคมนะเลยต้องมาคบกับตุ๊กตาล้อเล่นล้อเล่นก็วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมแต่วันนี้แขกรับเชิญเรามาไม่ได้เดี๋ยวเราจะโทรไป เพื่อไขปัญหาอะไรสักอย่างที่ทุกคนสงสัยนะฮะ โทรแป๊บนึงฮัลโหล
ฮัลโหล
นี่ก็คือแขกรับเชิญของเรานะทุกคนแค่ได้ยินเสียงทุกคนก็น่าจะคุ้นแล้วแหละ วันนี้เขาไม่ได้มานะเขามาแค่ในนี้โอเควันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A กันนะทุกคน เอาจริงๆมิวกับดีมก็ต้องฝืนใจทำคลิปด้วยกันนะ
เจ็บว่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้ดีมก็ไปเปิดประตูให้พ่อเดี๋ยวเราจะคัดคำถามก่อน คือมิวก็ได้เลือกคำถามแล้วแหละแต่มันยังไม่ครบ10เดี๋ยวมิวหาก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่ามา คำถามแรกก็คือพี่มิวกับพี่ดีมอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไร ให้เธอตอบก่อนให้ดีมตอบก่อนอ่ะดีมตอบ
อายุ17นะครับ แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรใช่ไหม
ใช่
อยู่จังหวัดนนทบุรีจ้า
โอเคต่อไปตามมิวตอบมิวก็อายุ17นะอยู่จังหวัดนนทบุรีแต่พฤษภานี้มิวอายุ18แล้วเด้อโอเค คำถามต่อไปเลยค่ะเจ้า พี่มิวชอบสีลิปอะไรคะพี่ชอบสีโหดูจากปากก็น่าจะรู้แล้วก็ดูจากทุกๆคลิปนี่ขึ้นเลยคลิปนี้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 ก็น่าจะรู้ว่าชอบสีอะไร พี่มิวชอบลิปสีแดงนะแต่มันจะไม่ค่อยแดงแบบออกทางแบบแดงแบบ จ้าๆจะเป็นออกแดงแบบตุ่นๆแดงอิดๆแดงแบบทึบๆอะโอเคคำถามต่อไปปีนี้พวกพี่มีแผนจะถ่ายคลิปแนวไหนกันคะอ่ะให้ดีมตอบก่อน อ่ะดีมตอบ อ่ะ
แนวตั้งคงไม่ทำนะฮะน่าจะทำแต่แนวนอน
เอ้ย เอ้ยเป็นอะไรอ่ะ จีบเลยนะจีบเลยนะของดีมก็คงจะเป็นแผนจีบสาวเหมือนเดิมนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
ใช่
อ้าวไม่ปฏิเสธด้วย
ก็มีอาจจะมีพวก vlog เพิ่มมา
อ๋อมีวงมี vlog ว่ะ ของมิวก็คงจะเป็นแนวกินแนวเที่ยวก็มันอาจจะไม่ได้สองแนวนี้อาจจะมีแนวอื่นด้วยของพี่ก็สรุปเลยก็จะเป็นแนวเที่ยวแนวกินแล้วก็แนวต่างๆที่มันสามารถออกทำแบบสามารถทำออกมาได้แล้วก็ที่คนแบบกำลังฮิตก็จะทำอะไรประมาณนี้แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบหายไปนานมากเพราะ ไม่มีเวลาเลยก็คือจะขึ้นมหาลัยแล้วก็ต้องเร่งแบบเคลียร์งานอ่านหนังสือสอบนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะ พี่มิวชอบกินอะไรคะ กินทุกอย่างเลยนะกินทุกอย่างจริงๆกินทุกอย่างที่มันกินได้นะทุกคนไม่ใช่แบบเอ๊ะกินทุกอย่างกินขี้ด้วยเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้นอย่ากวนก็คือชินเพื่อนชอบกวนก็แบบ มิวชอบกินอะไรกินทุกอย่างมึงกินขี้ด้วยเหรอ โอเคคำถามต่อไปดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการทำมาหากิน จะเรียนจบม.6 แล้วน้องมิวจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่ไหนแล้วสาขาอะไรก็คือถ้ามิวเรียนจบม.6 มิวจะไปต่อมหาวิทยาลัยคือม.กรุงเทพนั่นเองทุกคนมิวจะไปต่อม.กรุงเทพคณะนิเทศสาขาการผลิตอีเวนต์ เป็นสาขาใหม่ของม.กรุงเทพแล้วทุกคนมีเพิ่งมีมาไม่นานนะเมื่อแบบปี2 ปีป่ะเธอ
อืม
ประมาณนี้นะทุกคนโอเคคำถามต่อไปเลยดีกว่า ตอนนี้พี่มิวคบกับใครอยู่ ต้องตอบจริงๆเหรอเขาว่าใครดีอะวิล้อเล่น ทุกคนต้องตอบจริงเหรอแต่ดีมอยู่นะ แต่ดีมอยู่นะก็ ไม่รักษาน้ำใจดีมหน่อยเหรอ
เดี๋ยววางให้ก็ได้
มิวก็จะพูดนะวันนี้มิวคบกับใครอยู่ คนที่มิวคบอยู่ก็คือ DJ.DREAMERTH นั่นเอง สรุปนะมิวคบกับดีมอยู่นะเธอนะเธออะไรนะทุกคนก็คือไม่ได้เลิกกัน แล้วก็คำถามยอดฮิตเลย ยอดฮิตเลย เคยคบกับคนตัดปกให้น้องดีมจริงๆหรอน้องมิวจะตอบว่าไม่เคยเลยทุกคนมันเป็นแผนของมิวนั่นเอง แผนแบบแผนจริงๆอะแผนแบบแกล้งไอ้ดีมันอะจะเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์มิวซื้อของให้ดีมแต่ไม่บอกนะว่าของอะไร เนาะก็คือมิวกับดีมไม่ได้เลิกกันนะทุกคนโอเคคำถามยอดฮิตอีกคำถามหนึ่งเลิกกับพี่ดีมจริงไหมเลิกเพราะอะไรจะบอกเลยว่าไม่ได้เลิกนะทุกคนยังคบแล้วก็รักกันดีอยู่ก็คือพี่แม็กก็คือเป็นแบบทีมงานดีมจริงๆแล้วก็ไม่เคยคบกับมิวด้วยไม่เชื่อถามดีมอะยืนยันสิ
ไม่
เอายืนยันเร็วๆอย่าคนอื่นเข้าใจผิด
ก็พี่แม็กกับมิวไม่เคยคบกันนะครับตอนแรกผมก็งงเหมือนกันแหละแต่ว่าพอโดนแกล้งเข้าให้ก็เพิ่งรู้นะฮะว่าตัวเองโดนแกล้ง นั่นแหละ
<laughs> แล้วเขาซื้อของอะไรให้เธอ
ไม่บอก
ถ้าอยากรู้ต้องไป
นี่ต้องไปดูคลิปช่องผมเลยนะฮะDJ.DREAMERTH นะครับผม
เดี๋ยวคลิปเฉลยก็คืออยู่ที่ช่องดีนะทุกคนไปติดตามได้โอเคทุกคนไม่ต้องมาว่ามิวนะว่าแบบอ้วนก็อ้วนยังจะทำตัวแบบนี้อีกตัวเองไม่สวยยังทำนิสัยแบบนี้อีกจะบอกว่า มิวกับดีมยังรักกันดีนะทุกคนแล้วก็ ไม่ได้เลิกกันด้วยแล้วก็พี่แม็กก็ไม่เคยคบกับมิวด้วยเด้อโอเคทุกคนคำถามต่อไปมีอีกไหมขอดูก่อน พี่มิวเลี้ยงสัตว์ไหมคะถ้าเลี้ยงก็คือเลี้ยงถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงอะไรพี่เลี้ยงสัตว์นะทุกคนก็เลี้ยงแมวชื่อว่า บาร์บี้แต่มันเป็นเพศผู้นะทุกคนก็คือชื่อนี้ได้แต่ใดมาก็คือคนที่บ้านตั้งนั่นแหละมันก็เลยเป็นชื่อนี้โอเคทุกคน คำถามเราก็มีเท่านี้แล้วก็มีแค่ไม่กี่คำถามหรอกที่ทุกคนอยากรู้ก็คือพี่เลิกกับพี่ดีมจริงไหมคำตอบก็ตอบไปแล้วทุกคนเราไม่ได้เลิกกันแล้วก็ ไม่มีอะไรคือเราไม่เคยเราแบบไม่มีอะไรก็ไม่ทะเลาะกันด้วยดีมคิดไปเองอ่ะก็คือแบบดีมคิดไปเองอ่ะครับทุกคน โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็กด อะไรเธอ
ไลค์
กด
แชร์ Subscribe กระดิ่ง
กิ้ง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 ให้กับมารามิเร่ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วพี่หมีบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ้าคุยกับตุ๊กตาแล้วบ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่องมาลามิ้วอีกเหมือนเคยนะคะทุกคนวันนี้ก็จะเป็น ไม่ เธอแล้วเธอเต็มใจไปทำคลิปให้เขาเปล่า
ได้ทำก็ได้
เธอไหวหรือเปล่า
โอ้เรื่องแค่นี้เองผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาเยอะละ
แต่เดี๋ยวพี่แม็กมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปทำธุระก่อนดีกว่า
<laughs>
เอาลองถามดิลองถามดิ
ไม่ถามขอคำถามนี้ก่อน พี่ดีมกับพี่มิวอายุเท่าไหร่แล้วอยู่จังหวัดอะไรคะ เธอให้เธอตอบก่อน
โอ้
ตอบเนี่ย อย่าเพิ่งร้องไห้ขอตอบก่อนละกัน พี่อยู่จังหวัด นนทบุรีแล้วก็พี่อายุ17แต่ปีนี้ถ้าเกิดพฤษภาปีนี้พี่ก็จะอายุ18แล้วแต่คือแบตกล้องกูจะหมดแล้วแป๊บนึง
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยแบตกล้องอีกก้อนนึงไปไหนอะอย่าบอกนะทุกคน อุ้ยแบตกล้องหาย
เอาไม่ใช่ iPhone อ่ะเหรอ
ไม่เอาจะใช้กล้อง นี่เจอแล้วแบตกล้อง หลบอยู่นี่เอง เป็นแบตกล้องแป๊บนึงนะ มันถอด